กระชายที่ปลูกไว้ในสวนปาล์มเมื่อวานขุดมาได้ 3 โล ขายไปแล้ว 2 โล โลละ 70 บาท ตอนโลละ 100 หัวมันยังไม่ค่อยแก่ มาขายได้ทีละโล ตอนนี้เริ่มเยอะ จะเริ่มขุดแล้วค่ะ เนี่ยหนึ่งต้นนะคะเนี่ย หนึ่งต้นได้ น่าจะได้ 2 ขีด มีอยู่กอหนึ่งได้ 7 ขีด สวยมาก เราจะต้องขุดมาทุกวัน จะต้องปลูกเพิ่มในสวนปาล์มให้เต็มเลย